นี่คือโต๊ะสักตัวเก่า และนี่คือโต๊ะทำงานใหม่ของ
Every breath you take.
ประกอบยังไงนะครับ ก็มีขั้นตอนของการประกอบอยู่นะครับนี่ครับผมอ่านแล้วผมน้ำตาไหลเล็ดเลยอ่ะอ่านไม่ออกอ่านไม่ออก ผมก็จะมาเริ่มประกอบนะครับผมก็ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ก็คือ แต่อาจจะใช้แรงนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะต้องมีคนช่วย แต่ว่าถ้าเป็นผู้ชายก็ได้เลย แต่ผู้หญิงบางคนก็แข็งแรงนะผมมีข้อแนะนำให้เพื่อนๆอย่างหนึ่งนะถ้า ประกอบตัวล่างให้ประกอบตัวล่างก่อนนะครับ ถ้าเราประกอบตัวบนก่อนเนี่ยเวลาเราขันเนี่ยมันจะติดแล้วมันจะขันยากมาก ให้เราใส่ตัวล่างก่อนอย่างนี้ครับใส่ให้ครบเลยนะครับเนี่ยให้มันครบหมดเลยนะครับ ผมใส่ครบหมดแล้ว แล้วผมก็ค่อยมาไล่ใส่ตัวบนนะครับประแจเล็ก ๆ มาแบบนี้นะครับ ก็ใช้ฝีมือนิดนึงนะครับ ผมก็คือ ประแจมันเป็นประแจเล็กถ้าเพื่อนๆมีประแจก็จะดีกว่านี้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีก็ใช้ของเขาก็ได้ก็ ก็พอใช้ได้อยู่นะครับ ผมเป็นประแจ แต่จะออกแรงขันให้มันแน่น ๆ แบบเหมือนประแจ อันนี้มาตรฐานมันก็ ก็ไม่ได้อย่างนั้นนะแต่ต้องเล็งเหลี่ยมดีเห็นไหมผมบิดเนี่ยเริ่มสึกไปนิดหน่อยแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถ้า ใครที่ประกอบไม่เป็นก็ไปให้ช่างประกอบก็ได้แต่ผมว่าประกอบเองได้นะทุกคนประกอบไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับเราประกอบเสร็จแล้วนะครับอึ๊บ อึ๊บไหนไหนลอง แน่ เย็ดเย็ดอันนี้ผมจะที่มันจะมีล้อเบรกมันสองตัวนะครับ ผมจะเอามาใส่ข้างหน้าสองตัวนะครับ ผมเห็นเขาใส่ฝั่งนู้นนะครับ เพราะว่าเอาไปเขียนไว้นี่ใช่ปะแต่ว่าผมว่าเอามาใส่ฝั่งนี้น่าจะดีเพราะว่าเวลาเราสักเราจะอยู่ฝั่งนี้ใช่ปะเวลาเราจะล็อกเราก็เหยียบเลยซึบน่าเป็นไงไอเดียดีปะเหยียบ ปึ๊บอ่าล็อกล็อกแขนตรงนี้นะครับ ผมก็ว่ามันมีน็อตมาทำไมไม่มีน็อตตัวเมียนะครับ ที่จริงผมรู้แล้ว ผมก็หาอยู่พักหนึ่งมันต้องเสียบเข้าไปแบบนี้นะครับผมแล้วก็เอาน็อตเสียบ แบบนี้เลย ปัจแจก็เป็นตัวเดิมนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัวเล็กนะครับ ผมก็ขันเข้าไปเลย เหมือนเดิมเลยเล็งเหลี่ยมนิดนึงเพราะว่า ปัจแจเราบางเกิน อืมบางกล้องบางกล้องนะครับผมโอเคไม่รู้มุมกล้องเลย ส่วนตัวนี้นะครับผมเอาไว้ใส่อุปกรณ์ไม่ต้องมีอะไรรัดนะครับผมก็ ห้อยไปแบบนี้เลยเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาจัดให้เพื่อนๆดูว่า ถ้าจัดไปแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ รู้สึกว่ามันดูสะอาดและก็เรียบร้อยมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ผมดูผมเก็บ เครื่องโอ้โหดูดูตัวเดิม ดูตัวเดิมโอ้โหเลอะหมดแล้วนะครับผมดูรกรุงรังกับดูตัวใหม่ เป็นไงเป็นไงเป็นไง แล้วก็ถ้าเป็นของใหญ่ๆเราก็จะเอายัดเข้ามาในนี้นะครับผมแล้วก็ ปิดแบบนี้เลย ดูการใช้งานจริงนะครับ เวลาเราสักเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ไม่ว่า เราจะปรับเก้าอี้ต่ำหรือสูงมันก็จะอยู่มุมพอดีที่เราใช้งานได้จริงนะครับ และดูของที่ผมเอามาวางนะครับ เข้ามาดูใกล้ๆตรงนี้นะครับ ว่าเห็นไหมของเนี่ย มันมีพื้นที่เพียงพอที่เราจะใช้งานได้จริง มุมนี้ สำหรับใครที่มีแบบหม้อแปลงเป็นแม่เหล็กเนี่ยก็สามารถติดแบบนี้ได้เลยนะครับ เราจะย้ายไปไหนก็ได้นะครับ ย้ายมาตรงนี้ก็ได้นะครับ ย้ายมาตรงนี้อย่างนี้ก็ได้นะครับผมก็คือ ง่ายสำหรับการใช้งานจริงๆโอ้ประมาณ เพื่อนๆที่กำลัง มองหาตู้สักเก็บอุปกรณ์อะไรแบบเนี้ยผมมองว่าไอ้ JSSR เนี่ยมันก็ดูโอเคอยู่นะครับผมในทุกหลายๆมุมมองนะครับสำหรับเพื่อนๆถ้า ไม่ต้องเป็นแบรนด์นี้ก็ได้นะแบรนด์อื่นๆก็ได้ที่มัน ส่วนสูงเท่ากันนะครับผมคิดว่าดีสำหรับเพื่อนๆที่จะหาโต๊ะมาทำงานสักแล้วก็ดูดูแบบดูสะอาดเรียบร้อยด้วยนะครับผมเราเอาเข้าไปเอาไปไว้ในห้องที่เราแต่งเนี่ยมันจะดูสวยดูเรียบ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรก็เอาโต๊ะของช่างแคนมาให้เพื่อนดูว่า ตอนนี้ช่างแคนก็อัปเดตเป็นแบบนี้แล้วนะครับถ้าเพื่อนๆอยากตามก็ถ้าไม่รู้จะ ไปกดที่ไหนก็กดของ ที่ช่างแคนแปะไว้ให้ก็ได้นะครับผม เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆดูมาถึงตรงนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับตอนนี้น่าจะใกล้ถึงแสน sub แล้วนะครับฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ด้วยครับขอบคุณครับ
Every breath you take.